สวัสดีคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่แล้วก็คนดูย้อนหลังด้วย วันนี้อัปเดตเฟย่าเนาะ ซึ่งถ้าเป็นช่องเราไม่เปิด คุณดูรูบี้ด้วย <laughs> ไม่น่าจะได้เปิดกับเขา แต่ว่าที่เปิดแน่ๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวของเฟย่าอาจจะเป็นตัวของบิสกิตนะ ผมอยากเอาบิสกิต C6 ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตรอคนดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน แต่ไม่เป็นไร คนดูย้อนหลังเดี๋ยวผมทำ timestamp ให้ ว่าเราจะผสมกันตอนไหน นะ ดังนั้นระหว่างทางหรือไลฟ์นี้เราจะมีอะไรบ้างเนี่ย ไลฟ์นี้เราจะมีการผสม 50 คู่ ใช่ ผมฟังไม่ผิด 50 คู่ นะ ก็คือตัว 5 ดาวลุ้นเอา O7K แน่ๆ 1 ตัว นี่เก็บมาแล้ว เรียบร้อย นะ แล้วก็มีเปิด สุ่ม จากตั๋วนะ ตั๋วที่ได้ แค่นี้ วันนี้มีแค่นี้ สำหรับ ไลฟ์นี้มีแค่นี้เนาะ เจอกันไลฟ์ถัดไปครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มประมาณ ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่ง เหลือเวลาอีก19 นาที หวังว่าเสียงจะดังฟังชัด ถ้าเสียงดูเหมือนคนง่วงก็ง่วงแหละ <laughs> เถียงไม่ได้ ง่วงจริง ไม่ได้ไลฟ์แบบเช้าๆแบบชาวบ้านเขาแล้ว โอเค เดี๋ยวเช็คก่อนนะว่าของในคลังเนี่ย
ก่อหน้าความยุติธรรม
ตอนนี้ก็เวล อันแรกที่เราต้องให้ดูเนาะ ก็คือวันนี่ 85 จริงนะ แล้วก็จะได้ราเชล C1 อีก 5 วัน ก็แจ๋ว แจ๋ว แล้วก็ อัศวิน อัปเดต ID ตอนนี้ก็ คาย C6 เนาะ แล้วก็ยอนฮี C6 แล้ว เย้ ลีน่า C6 แล้ว เย้ อะไรอีก เซอินจะ C6 แล้ว เย้ นี่ตัวที่เพิ่งปั้นมาใหม่ก็คือลูลี่ ตอนนี้กำลังปั้นลูลี่ ซึ่ง ต้อง C2 เนาะ ต้อง C2 ก่อนถึงจะเริ่มแบบบิวง่ายขึ้น แล้ว ก็บิวง่ายขึ้นนั่นแหละ <laughs> ลูลี่เป็นตัวที่เล่นกับจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ใส่เซตตีบอสนั่นแหละ แต่จุดอ่อนแทบไม่ต้องบิวสำหรับลูลี่เนาะ ไปบิวคีติคอล คีดาเมจก็พอละ ซึ่งบิวนี้ก็เสถียรแล้ว เหลือแค่ปลด C ก็เสถียรขึ้นนิดนึง กับอัพสกิล นี่อะไรอีก เดี๋ยวตอนผสมค่อยพูดเรื่อง O7K อีกรอบแล้วกัน ไม่ค่อยพูดเรื่อง ผสมอีกรอบแล้วกันว่า เราอยากได้อะไรมาบ้าง จากการผสม 50 คู่ เนาะ ก็ อัปเดตอีกเรื่องหนึ่งสงครามเบ็ดเสร็จผมร่วงแล้วว่ะ จาก 3,000 กว่า ตอนนี้เหลือ 2,600 ละ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว ต่อให้ก่อน ต่อให้ก่อนในที่นี้ก็คือแบบไปทุ่มกับการเปิดสกรีนเอายอนฮีอะนะ ต่อให้ก่อน น้องต่อให้ก่อน เดี๋ยวช่วงนี้แหละ ถ้ามันยังไม่มีสกรีนอะไรมาเนี่ย เสร็จพี่แน่ <laughs> เนาะ มันน่าจะฟิลอย่างนั้นกันก็
ยินดีต้อนรับจ้า
เฟย่า เฟย่ามันสวยมากเลยอะ สำหรับผมรู้สึกว่ามันตัวละครที่มันดีไซน์ character ออกมาสวยนะ แถมแบบว่าอลังการงานสร้างมากๆ ตัวเฟย่า อยากได้มาสะสมมากกว่าได้เล่นอีกเลย อยู่ไหนนะเฟย่า เนี่ยแม่งแบบโคตรอลังอ่ะ ดูดิ มันคล้ายๆกับวาเนสซ่านะจริงๆแล้ว แต่แบบว่า มันจะดูมีความยิ่งใหญ่กว่า แล้วก็ดูอลังกว่าวาเนสซ่าเยอะอะ ไม่อยากคิดว่าแบบถ้าเป็นสกรีนนี่จะเป็นยังไง แบบต้องมาแน่นอนอยู่แล้วล่ะเฟย่าสกรีนอะ ก็หวังว่าสกรีนก็น่าจะอลังการ ผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปนั่นปรับตอนไหนนะ คือสามารถซื้อ skin costume ไอ้พวกนี้ได้แล้ว ไอ้แก๊งเงาแห่งทำการทำลายเนี่ย ได้ครบทุกตัวแล้ว เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยคลายมันจะเป็นแบบต้องเติมซื้อเท่านั้น ต้องเติมเท่านั้นถึงจะได้ skin คลายที่เหลือก็ซื้อด้วยลูบี้ ตอนนี้สามารถซื้อได้หมดเลย 5,000 ใครชอบก็มาจัดได้เนาะ ซึ่งผมชอบนะสำหรับคายกับแทโออ่ะ เพราะว่าเล่นเอามาเล่นด้วยกันอยู่แล้วอ่ะ แต่หลังๆก็น่าจะไม่ได้เล่นด้วยกันแล้ว แล้วก็รอไอ้นี่รีรันด้วยแหละ แทโอสกินเนี่ย
เปรียบปราณสายลม
แทโอสาวดุนนะ
ยินดีต้อนรับจ้า
ตอนนี้ ลังเลมากเลย ฤทธิ์ปรารถนาเนี่ย ผมลังเลมากเลยว่าจะเอาตัวอะไรดี ตอนแรกอ่ะ ก่อนจะเป็นเพลตันกับโค้เนี่ย ผมเลือกเป็นปิกอัพ เป็น บิสกิตกับแทโอ ตอนแรกผมเลือกเป็น2ตัวนี้ ซึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว ไม่เอาแล้ว อยากได้ตัวละครมาเพิ่ม มาเสริม ก็มีที่คิดไว้กับเล็งไว้เนี่ยก็จะเป็น แต่ถ้าเอาบิสกิตมันก็จะเร่งซีไวขึ้นเนาะ สำหรับการเปิดตู้ธรรมดา ตอนนี้อยากได้โค้เพลตัน มาก่อนตัวหนึ่ง ทั้ง2ตัวเลย แล้วก็ จะไปตามเก็บฮูดกับเขาแล้ว เพราะว่า ฮูดนี่ถือว่าเป็น หาตายหรือเป็นตัวไม้ค้ำจุนในอารีนากับเบ็ดเสร็จ ก็จะแปะฮูดเอาไว้กับเพลตัน คือโค้ชเนี่ยผมอยากได้มาสักตัวหนึ่ง อยากได้มาสักตัวหนึ่งก่อน ซึ่งไม่แน่ใจว่า C2 นี่เก่งขนาดไหน แต่ก็ขอติดตัวไว้ก่อน โค้ชอะ เพราะถ้าเอาโค้ชมาโค้ชได้ใช้แน่ๆ ในอารีนาเนี่ยคือแบบชูโรงจะจัด เพราะความสามารถพรางตาเนี่ยแหละ คือมันเลยเก่งสำหรับโค้ชอะ ซึ่ง เดี๋ยวนะ
เชื่อใจฉันได้เลย
โคโคโค โคอยู่ไหน อันนี้
ก็บอกว่าไว้ใจฉันได้ไง
ตอนปลด C2 จะได้ อำนาจมา ซึ่งอันนี้แหละคีย์หลักทำให้โค้ชสามารถยืนได้เนาะในการเอาไปลงอารีนา แต่ถ้า ยังไม่มี C2 ก็ใส่แหวนอำนาจก่อนก็ได้เช่นกันนะ แต่ถ้าได้ C2 แล้วก็ไม่ต้องใส่ เมื่อศัตรูตายลด cooldown skill C6 มันก็ดูไม่ค่อยจำเป็นป่ะ มันลด cooldown skill เฉยๆอาจจะไม่ได้รู้สึกจำเป็นขนาดนั้นเนาะ C6 อาจจะค้างไว้ที่ C4 เหรอเอ้ย C4 มัน เล่นกับผลเข้าเป้าแสดงว่าเป็นแบบสายแปะสถานะก็คือ build speed เนาะ ให้มี damage นิดหน่อยติด speed เยอะๆแล้วก็แปะสถานะได้ด้วย โค้ชน่าจะบิวประมาณนั้นเนาะ เนี่ย อัตราระเบิด แต่หลักๆน่าจะคนที่โฟกัสกันน่าจะเป็นเรื่องของอัมพาตโค้ช ใช่ปะมีลดพลังโจมตีคีย์หลักของโค้ชแล้วก็ เอ๊ะไอ้ที่มัน ติดอัมพาตมันติดได้ยังไงวะนะ อ๋อนี่ไงอ๋อระเบิดจะมอบอัมพาตให้ อ๋อนี่ไงระเบิดมีลด turn ด้วยโอเคโอ้โหโค้ชมันค่อนข้างสารพัดประโยชน์มากๆแต่ว่าใน arena นะ แล้วก็ พอลองอ่านแล้วก็น่าจะบิวเป็นสายหมอผีป่ะ น่าจะหมอผีนะโค้ชเนี่ย หมอผีที่มีความเร็วสูงๆแล้วก็ มี damage นิดหน่อย ทุ่ม 20แหละ มา ตอนแรกจะรอทุ่มครึ่งนะเนี่ยผมว่าทุ่ม 20ไปเลยดีกว่า วันนี้มาผสม สั้นๆไลฟ์สั้นๆอีกแล้วผสม เพราะว่าเรา <laughs> ไม่มีทุนไปเปิดกาชาแบบชาวบ้านเขาเราก็มาผสมเนี่ยแหละมาเอา O7K ตัวที่2นะ เอามา5ผมไม่รู้ว่าควรจะผสมทีเดียวแบบรวดเดียวหรือว่าผสมแบบค่อยๆผสมเพราะมันไวมากมันจะเกิดขึ้นไวมากเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นไวมาก เรามาดูอัตราผสมกันดีกว่า การผสม5ดาวแล้วได้6ดาวเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ตัวใหม่ด้วยอย่างเฟย่า นะอยู่ที่ 0.2571% แล้วก็โอกาสได้พวกตัว O7K เนี่ยอยู่ที่ 0.02667% เยอะนะดูเยอะนะฟังดูเยอะนะ แต่ว่าไอ้ตัวม่วงเนี่ยดูเยอะกว่าเยอะเลย 2.8824% ประมาณนั้น คือตัวละครทองมึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไมเปอร์เซ็นต์มึงไม่เพิ่มบ้างวะ <laughs> เออ ไม่เข้าใจระบบมันเลยมึงจะหักล้างไปถึงไหน แล้วก็ การันตี200เนี่ย ถ้าเกิดออกก่อนเนี่ยก็จะ reset การันตีมั้งถ้าจำไม่ผิด โคตรระยำเลย <laughs> แทนที่จะได้2ตัวกลับได้ตัวเดียว เอ้ยจะผสมแล้วผสมยังมีใครมายัง ตอนนี้เรามีจูริแล้วเราอยากได้พายไม่ก็โรซี่แต่อยากได้มากสุดจะเป็นโรซี่นะส่วนตัวอยากได้โรซี่นะแต่พายก็ไม่แย่ได้ทั้งคู่ผมยินดีได้ทั้งคู่แต่ไม่เอาจูริ C1 ไม่เอาจูริ C1 นะ ผสมไปก่อนเลยคู่แรก เปิดประเดิม ปึ๊บไม่มี
ยุ่งวุ่นวายชะมัดเลย
คู่สอง ไม่มี
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
คู่สาม ลานี
ร้อนกำลังดีเลยนะ
คู่ที่สี่ ปึ๊บจุ๊บ คู่ที่ห้า
ในพูดใหม่สิ ว่าใครเป็นเด็กนะ
โอเคมารวดเดียว ปุ๊บ อื้อหือเงียบ มีตัวไหนแฝงไว้เนี่ย หนึ่ง
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
สอง
เก่งมากแมกนัม
สาม
พวกท่านอ่อนแอเกินไปหลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิ
สี่ ห้า
เก่งมากแมกนัม
ท่า
อย่างน้อย ไม่ได้ Old 7k ระหว่างทางก็ขอตัวทองระหว่างทาง อาจจะหวังสูงเกินไปแต่ขอแถมหน่อย นะ50คู่เลย ไป โอ้โหเงียบอีกแล้ว รุ่นผสมนี่มันเป็นคนหวังสูงเกินไปเลย
ข้าคนนี้ คือจูพีไงล่ะคะหลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม
กล้าลองดีกับข้างั้นเหรอ
ไป70แล้วโอ้ยแป๊บเดียวจะจบแล้วว่ะ <laughs> โคตรไวเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก โอ้โหยังไม่มีให้จริงๆเหรอ
ข้าคนนี้คือจูพีไงล่ะกุหลาบแดงเบ่งบานในใจคุณ
ขอตัวทองทองเก๊ก็ได้
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
ระหว่างทางขอตัวทองสักตัวสองตัวไม่ได้นะ
กุหลาบแดงเบ่งบานในใจคุณ
เธอเองก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ล่วงลับ
ตาย นั่นแล้ว โอ้โหเงียบจัดเลย
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
พวกท่านอ่อนแอเกินไป
<coughs>
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
คือจุด80แล้ว180แล้ว โอ้ยเงียบอยู่เลย
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
ยุ่งวุ่นวายชะมัดเลย
แวน ได้เวลา
กลับกันไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม
โอ้โหย จะหมดแล้ว โอ้ยไม่มีเลยเหรอ
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
กุหลาบแดงเบ่งบานในใจคุณ
190แล้ว โอ้โห เอาละสองครั้งสุดท้ายผมจะค่อยๆแล้วกันยังไงก็การันตีอยู่แล้ว เออ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
50คู่ไม่แถมทองมาเลยโอ้โหสมเป็นดวงช่องเราจริง เออ make sense make sense อุ๊ย
ฉันนี่แหละ ยมทูตตัวจริง นี่แหละความน่ากลัวของยมทูต ถึงที่ตายของเธอแล้วล่ะ
ตกใจเลยนึกว่าได้โรซี่ตกใจ โอ้โหค่านิยมทูตก็นึกถึงบาริสต้า โอเคทองเก๋มาโอเคทองเก๋มาอยู่ โอเคโอเค โอเคทองเก๊มาอยู่ แต่บาริสต้ามันณตอนนี้มันก็เริ่มได้ใช้น้อยเนาะแต่อาจจะยังพอใช้ในสงครามกิลด์ได้บ้าง ถ้าบิวโหดพอ โอเค เอออย่างน้อยโอ้50คู่ได้ทองเก๊มาตัวเดียว
วิญญาณของเจ้า ข้าขอแล้วกัน
เอาล่ะอันนี้จะเป็นการันตีแล้ว โอ้ยตื่นเต้นว่ะอะไรก็ได้อะไม่ขอ จูริซ้ำอะ เอออยากได้ตัวใหม่มาเพิ่มอะ จะเป็นไอ้โรซี่หรือว่าเป็น ไม่มีสีดาวแล้วล่ะ งั้นขออนุญาตเห็นค้างตัวสนิปเปอร์แล้วมันรู้สึกคาใจ โอเคตัวสุดท้ายแล้ว ปิดไลท์เลยบอกเลยปิดไลท์เลยถ้าได้จูรี่ปิดไลท์เลยแต่ถ้าได้ตัวอื่นก็ปิดไลท์อีกเช่นกันอ่ะ <laughs> โอ้ย200การันตีโอ 7K เอาเว้ย คุยกับมันก่อนดีไหม คุยกันก่อน ขออนุญาตคุยกันก่อน อันนี้ไม่เอา C1 ไม่ได้ใช้ ไม่มีประโยชน์ณตอนนี้ อยากช่วยให้ดีเติบโตเอา โรซี่ กับพายมา ขอร้องล่ะ ไม่ขออะไรมากกว่านั้น หรือมากเกินไป ถ้ามากเกินไป ก็อย่าจุลิอยู่ดี โอ้ไม่กล้ากดเลยเว้ยก็ต้องกดแหละ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันดูมีวิธีดูไหมที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรดูตอนเปิดหน้าตัวละครนะมันจะพูดว่าอะไรอะ replay อะเออระบบ replay เซเว่นไนท์ทำยังวะ <laughs> ระบบ replay เอ้ย
หาข้อมูลอะไรอยู่
ช่างแม่งละมาไปดูดีกว่า ไปลุ้นเอาเลย อย่าจูรี่ก็พอ ไป let's go ปิดไลฟ์เลยอ่ะ อุ้ย โอ้ย ว้า ไม่รู้จะเลื่อนจากไหนก่อนเลยไอ้ข้างบนเลื่อนมารู้อยู่แล้วว่าเป็นเม็ดม่วงแน่นอนไอ้ข้างๆนี่แหละตัวดีเลย โอ้ย อืด อืด โอ 7K ตัวนี้ ขอ โอ้ยไม่กล้าเลื่อนข้างบน เอาข้างๆดีกว่าข้างๆชัดเจนสุด เอ้ยเอ้ยข้างนี้ดีกว่าข้างขวาน่าจะพอลุ้นได้อยู่ว่าเป็นใคร อืด ใครหนอ รักเราเท่าชีวี ใคร เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยทำไมเหมือนจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า <laughs> จูลี่จริงเหรอ ไม่เอาน่ะ ทำไมเหมือนจูเลียเฮ้ยเฮ้ยกลับไปก่อนกลับไปก่อน กลับไปก่อน ไม่เอาจูลี่ดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะจูลี่ เอาจริงดิไม่เอาซีหนึ่งไม่มีเฮียอะไรเลย อย่านะ อย่า เอ้ย โอ้ยทีเดียว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าจะเป็นโรซี่นะเฮ้ย เฮ้ยไม่ดิโอ้โหดูแค่นี้มัน พอรู้ไหม เห็นแค่นี้รู้ไหม อ่ะขยับอีกนิดนึงนะ เฮ้ยมันเหมือนจูลี่จริงๆวะเนี่ย คืออีกทีเดียว ว้าโรซี่
อยู่นี่แล้ว ดาบแห่งแสงซึ่งขจัดความชั่วร้ายจะสถิตกับท่าน
ว้าโอเค โอเค โอเคโอเคในที่นี้คือไม่ได้ตัวซ้ำ
จงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชี้นำท่าน วันนี้ก็ทำบาปอีกแล้วสินะ
โอเคทีมเดทกูมาแน่นอน ไม่ทีมเดทก็ทีมถึกเอาจริงๆเล่นในทีมถึกก็ได้นะเออไม่จำเป็นต้องเล่นทีมเดทเสมอไปอะเพราะ ความสามารถนางโคตรเวอร์ เนาะ โอ้โอ้ 7K ตัวที่สองไม่ซ้ำโอ้ยอกอีแป้นจะแตก ไม่อกอีแป้นอะอกอีเต้เนี่ยแหละจะแตกแม่งเอ้ย
ความยุติธรรม
โอ้ยใจหายใจคว่ำเราได้บาริสต้ามาหนึ่ง EA เนาะ
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
ซึ่งบาริสต้าผมถ้ากดจะได้สี่อะไรวะเนี่ย
มีเป้าหมายแล้วหรือยัง แสงจันทมิน
เขาอยู่ไหนเนี่ยบาริสต้าเก็บไปแล้วเหรอนอนค้างแล้วเหรอ เขาอยู่นี่เฮ้ยได้ C2 ก็ไม่แย่นี่หว่า
รู้สึกถึงพลังของยมทูตไหม
โอเคได้โรซี่มาแล้ว 7K ตัวที่สอง
ขอเทพธิดาคุ้ม
โอ้ย โอเคครับไลน์นี้ก็น่าจะประมาณนี้สั้นๆอีกแล้ว นะ แล้วก็
ข้าไม่ได้
เออ ใช่ประมาณนี้ไลน์นี้ประมาณนี้ดีกว่า อ่าสั้นๆ สั้นๆโอ้ย ได้เฮ้ยลืม ยังเหลืออยู่เรายังเหลือลุ้นตัวทองเพิ่ม เฮ้ยมีแถม นี่ กับนี่ โอเคผมเปิด ตั๋ว
ตั้งสติให้ดี ตามหลังฉันมาอย่าให้คลาด จงใหญ่ขึ้น เอ๊ะเฮีย
โอ้แจ๋ว อันเนี้ยมีลุ้นโอกาสได้ตัวม่วงนะแต่ว่าได้ตัวทองก็โอเค
ตามหลังพี่มาเลยน้อง
โชคดีโชคดี นะโอเคโอเคครับเราประเดิมด้วยนั้นดีแล้วมานี่ต่อ ได้ซีกมาก็ไม่แย่แต่ตอนเนี้ยต้องการบิวลูรี่กับเซอินให้ตันๆไป นะ ไปที่ ตัวของ ไอ้หนอ ตอนนี้เราไม่ต้องการลีน่าแล้วตอนนี้เราไม่ต้องการแต่ถ้าเราบอกไม่ต้องการนี่มันจะมาใช่ไหม ก็ผมไม่เชื่อ ผมดื้อ เราไม่ต้องการเอสปาดาเราไม่ต้องการลีน่าเราไม่ต้องการปัสคาน นะ เพราะว่ามันตันแล้วตัวที่เราต้องการเนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบอลิสหรือไม่ก็เดซี่ก็ได้ อากะก็ได้ลูรี่ได้เลยตอนนี้ลูรี่เป้าหมายเราคือลูรี่ตอนนี้ ในการทำให้ไอดีมันเติบโตขึ้น ปึ๊ด สองใบเลยไม่เอาอะค่อยๆทีละใบดีกว่า
สู้อย่างมีเกียรติ ที่แห่งนี้ข้าจะปกป้องเอง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมึงโดนกูเอาไปรวมแน่นอนแต่ตอนนี้ มาได้มาก็ดีได้มาก็ดี มึงให้ C2 กูเลยเหรอ